เมืองจันทบุรีเป็นศักดิ์ศรีแห่งเมืองบุรพา พระบรมราชานุสาวรีย์นี่เป็นมงคล ตากสินมหาราชท่านเก่งกาจกล้าล้น สถิตในดวงกมลของชนชาวจันทบุรี
ก็ตรงนี้จะเป็นสถานที่ตั้งทัพของพระเจ้าตากสมัยก่อน ที่ว่ารวมพลทุบตีหม้อข้าวก่อนจะเข้าที่เมืองจันทร์ จะมีหลายจุดที่ท่านตั้งทัพทุบหม้อข้าวอ่ะถึงเวลาท่านจะนัดพลแล้วก็ตีพร้อมกันทุบหม้อข้าวแล้วเข้าตีเมืองจันทร์กันอ้าว
ขอบ้างใช่ไหม
มีหนี้สินหมดที่หนทางเลยมาขอพรท่าน รับรองเขาตากก็ช่วยแต่อย่าไปบนเรื่องขายที่นะอย่าไปบนเรื่อง อย่าให้ติดทหารนะเสร็จโดนหมดแหละตากชอบทหาร
อ๋อ
เรื่องขายที่ก็ไม่ได้เพราะตากไม่ชอบไปขายแผ่นดิน
บนเรื่องอะไรดีอ่ะ พอได้
แนะนำ
อันนี้มันคือผักกาด
มันเป็นหัวไชเท้าผสมกับแป้ง แล้วก็เอามานึ่ง แล้วก็เอามาทอด แล้วก็เอามาผัด
คือแบบขนมนี้มันก็ไม่ได้มีชื่ออะไรก็ทำกินกันเองในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะคือแบบชุมชนอ่ะตรงฝั่งนู้นอ่ะมันจะเป็นคลองแล้วก็จะมีลิงอ่ะเยอะแบบพวกลิงแสมอะไรเงี้ยเยอะ แล้วทีเนี้ยเหมือนประมาณว่าลิงอ่ะมันก็อวด
ก็เลย
โชว์ของ
ปั้นเป็นรูปนั้น
แล้วก็เลยแบบก็เลยเป็น inspiration ก็แบบลิงมันโชว์ของกันแล้วเขาเห็นแล้วแบบนี่ไง inspiration ก็เลยเอาชื่อนี้มาเป็นเกียรติให้กับขนมก็เลยเป็นขนม ตามนั้นแหละ
ตอนนี้เราอยู่ที่เขาคิชฌกูฏแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจองตั๋วขึ้นนะฮะบัตรราคาอยู่ที่คนละ 100 บาท
100กว่าที่เขาแจ้งไว้นะนะครับ
แล้วจะไปดูกันว่าข้างบนเป็นยังไงไป ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางนะครับ
ชัยวิวันทเยสัพพะพลังสัพพะลาภังพระวันตุเตขอให้คุณโชคดีเป็นเศรษฐี
ตอนนี้ก็มีจุดพัก ให้ทำบุญนะแล้วก็มีน้ำดื่ม มากมายก็
แบบว่าให้เราแบบขึ้นมาปุ๊บเหนื่อยอะไรอย่างงี้พักกันก่อนเ
ร้อยล้านสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
ใช่
กิดจะหน้ามืด
รุ่งเรืองหน้าที่การงานเฮงเฮง
อะไรอย่างงี้นะฮะ ซึ่งผม
แล้ว
รวยรวยตลอดปีโรคภัยไข้
ก็หน้ามืดไปแล้วรอบนึง
ก็
เจ็บไม่มีนะ
ก็นั่งพักไปก่อน
หลังจากพักเสร็จเราก็จะไปเดินกันต่อกัน
แต่พี่ไปปักคำว่าปีมะเสงงูเล็ก
อ่า
ไป
ครับ
ครับด้านหลังของผมนี้ก็จะเป็นรูปพระบาทนะครับ มีบรรยากาศที่เป็นการ ทำบุญขอพรในการขอโชคลาภแล้วก็เงินทอง มีตำนานเล่าขานกันว่าในติ่งเนี่ยเคยขึ้นมาหาไม้กฤษณาแล้วก็บังเอิญไปนั่งทับที่เป็นรูปของรอยที่เชื่อว่าเป็นรอยพระบาทของ พระพุทธเจ้านะครับ หลังจากที่เขาลงเขาไปแล้วก็เริ่มบวชก็มี คนเหมือนเป็น ทำเป็นรูปพระบาท ทำบุญเขาก็บอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยเขาเคยเจออยู่บนยอดเขานี้เขาเลยพาชาวบ้านขึ้นมาแล้วก็เกิดเป็น รูปพระบาทที่เขานับถือกันครับ ตอนนี้เป็นวันที่2นะครับ เรามาอยู่กันที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติครบรอบพระชนมพรรษานะครับณบริเวณชายหาดแหลมเสด็จจังหวัดจันทบุรีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีพันธุ์สัตว์น้ำมากมาย เพื่อให้ความรู้ในการพัฒนา แหล่งอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นก่อนที่จะมากู้ชาตินั้นมาจากจังหวัดตากมากู้ชาติที่กรุงศรีอยุธยา ปรากฏว่าตกอยู่ในวงล้อมเลยต้องรวบรวมกำลังพลได้500 นายตีฝ่าวงล้อมตีมาตลอดเส้นทางเลยได้คนมา 4,000 คนทุบหม้อข้าวมาแกงตรงนี้ประกาศต่อหน้าแถวทหารว่าพรุ่งนี้เราไปกินข้าวในเมืองจันทบุรีหากตีไม่ได้ตายเสียหมด เข้าตีเมืองจันทบุรีด้วยช้างพังคีรีบัญชรเจ้าเมืองจันทร์หนีได้กำลังพลมาอีก 1,000 นายรวมเป็น 5,000 คัดเลือกผู้มีความรู้มีความสามารถต่อเรือรบ500 ลำให้นั่งได้ลำละ50 คนพายเรือไปทั้งหมด5 เดือนเศษ ยึดกรุงได้หลังจากที่เสียไปประมาณ7 เดือน
และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนนะครับ ซึ่งสถานที่นี้เป็นโบสถ์ของศาสนาคริสต์นะครับ ที่อยู่ใจกลางของจังหวัดจันทบุรีนะครับ ด้านหลังของผมจะเป็นอนุสาวรีย์พระแม่มารีนะครับ ซึ่งถูกขนย้ายมาจากประเทศเวียดนาม อายุประมาณ 300 ปีแล้วครับ เราไปดูว่าข้างในโบสถ์เป็นยังไงบ้างครับ ไปเลย
ส้มจี๊ด ส้มจี๊ด
จี๊ดใช่ไหม
อันเดียวกันแต่ที่จันเรียกมาปี๊ด
โอ้
โบราณ
อ๋อ
ปี๊ด
ค่ะ
มันมีลูกทั้งปี
อ๋อทั้งปีเลยใช่
จะแต่มีน้อยมีมากแต่มีทั้งปี
อ๋อ
ตอนนี้คนจันก็กินแต่ส้มเนี้ยว่ามะนาวลูก10 บาทแล้ว
ปี๊ดก็มาปี๊ด จริงๆ
อ่ะเดี๋ยวมาลองกินส้มมะปี๊ดสดๆกันนะครับ
ปีนไหมคะ
ตัวพูดไม่ออก
มันเหมือนมะนาวอ่ะแต่มันกลิ่นส้มอ่ะ
ผมลองว่าง
ใบชะมวงคือมันต้นชะมวงใบอ่อนของมันจะเปรี้ยว เขาจะเอาช่วงของที่ใบเปรี้ยวมาทำแล้วก็ต้มกับหมูที่ติดมันใส่พริกเนี่ยเพื่อให้สีมันสวย แต่มันไม่เผ็ด เก็บตู้เย็นอาทิตย์หนึ่ง
ไม่เผ็ดเลย หวาน จบทริปกันนะครับสำหรับจันทบุรี ขอให้ enjoy กันนะครับ บ๊ายบาย